ครับก็สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel lertlum Channel แห่งการเรียนรู้ระบบ PLC สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนในส่วนของการเขียนคำสั่ง Function Block นะครับ ซึ่งในคลิปการเขียนคำสั่ง Function Block นะครับในตอนที่ สอง ผมได้สอนในส่วนของการเขียนคำสั่ง ตัว Function Block ในรูปแบบของ Ladder Program ไปแล้วนะครับ มาในคลิปนี้เราจะมา ดูวิธีการเขียนคำสั่งในส่วนของ ตัวรูปแบบของ ST Text หรือ Structure Text นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ในส่วนของการเขียนคำสั่งนะเริ่มต้นนะครับ ก็ให้เรามาคลิกที่ ในแถบด้านซ้ายตรงที่เป็น Function Block นะครับ คลิกขวานะครับ Insert Function Box Structure Text นะครับ หรือเราจะคลิกตรงด้านบนก็ได้ครับ Insert Function Block Structure Text นะครับ เข้ามา มันก็จะได้เป็น Function Block ขึ้นมา ชื่อว่า Function Block หนึ่งนะครับ ตัวนี้เราอาจจะตั้งชื่อใหม่ก็ได้ คลิกขวานะครับ เป็น rename ชื่อว่า test หนึ่งก็ได้ครับ test ขีดหนึ่งนะครับ เราก็ให้ชื่อว่า test ขีดหนึ่ง คราวนี้เรามาเริ่มเขียนในส่วนของคำสั่งกัน ตัว test ขีดหนึ่งมันจะได้เป็นโครงสร้างมาแล้วนะครับ ให้เราคลิก นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ Open นะครับ หรือ Double Click ก็ได้ครับ Double Click คลิกนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของโครงสร้างของ Function Block ที่ชื่อว่า test หนึ่งนะครับ โดยการเขียนคำสั่ง Function Block นะครับ เราจะต้องกำหนดตำแหน่ง Input นะครับ Output ของตัว Function Block นะครับ แล้วส่วนตัวด้านล่างนี้ก็จะเป็นแถบสำหรับเขียนคำสั่งหรือโครงสร้างที่จะใช้ในการ เขียน step การทำงานของ Function Block test หนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมากำหนดตัว Input ของเขาก่อนว่าจะมีอะไรบ้างที่เป็นตัว Input นะครับ แล้วก็อะไรบ้างเป็นตัว Output นะครับ ใน คลิปนี้เราจะพูดถึงการเขียนคำสั่งตัว Structure Text ที่เป็นรูปแบบของการคำนวณ หรือที่เป็นตัวตัวแบบตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ ซึ่งในตัว Function Block นะครับ มันจะมีชนิดของข้อมูลอยู่หลายแบบนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะใช้ในส่วนของข้อมูลที่เป็นตัวจำนวนเต็มก็คือ DINT นะครับ Data Type DINT นะครับ ก็เราจะใช้ตัวชุดนี้ทั้งหมดนะครับในตัวนี้นะครับ ซึ่งข้อมูลตัวนี้จะเป็นจำนวนไม่มีจุดทศนิยมนะครับ ก็ฉะนั้นว่าเวลาการป้อนข้อมูลก็ต้องเป็นจำนวนเต็มอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเวลาเราเอาไปเขียนในส่วนของตัว PLC ในส่วนตัวโปรแกรมที่ตอนเอาข้อมูลจากตัวนี้ที่เป็น output ตัวนี้ไปใช้งาน ก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้นะครับ ในส่วนของ DINT นะครับ ก็ในคลิปนี้เราจะใช้ตัว DINT ทั้งหมดนะครับ คราวนี้เรามาดูรูปแบบของการเขียน ที่เราจะเขียนคำสั่งในส่วนของ ST โปรแกรมหรือ Structure Text นะครับ ก็ เรายกตัวอย่างตัวโปรแกรมที่เราจะใช้ในการเขียนก็คือเราจะใช้เป็นการคำนวณนะครับ ก็สมมติว่าเราจะให้ เป็นสูตรดังนี้ก็คือ x นะครับ เท่ากับ a บวก b แล้วก็ y นะครับ เท่ากับ x ลบ c นะครับ สูตรก็จะได้ประมาณนี้ ตัวเอ่อตัว a กับ b กับ c นี่จะเป็น in นะครับ input นะครับ a b c เท่ากับ in นะครับ ส่วน y เท่ากับ out ตัว x ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว internal นะครับ ก็คือชุดนี้ เช่นว่าตัว x ก็คือตัวเหมือนกับว่า contact ช่วยในตัวโปรแกรมนะครับ ก็ส่วน a b c ก็คือจะเป็นตัวนี้ input ตัวนี้นะครับ ส่วน y ตัวนี้ก็คือ output ตัวนี้นะครับ เช่นว่าเราก็ต้องมากำหนดว่าชนิดของข้อมูลทั้ง สาม ตัวเนี่ย เมื่อกี้เราดูแล้วว่าเราจะเป็นข้อมูลจำนวนเต็มนะครับ แล้วเราก็จะมาเริ่มป้อน ฉะนั้นว่าเวลาเราเขียน function block นะครับ เราต้องกำหนดตัวแปรให้เขาก่อนนะครับ เพราะว่าตัวแปรตัวนี้เราจะต้องเอามาใช้ในการเขียนคำสั่งในแถบด้านล่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันเลยนะครับ ตัวแรกเราก็จะใส่ในส่วนของตัว input นะครับ ก็คือ A นะครับ input ก็คือคลิกขวาแล้วก็ input variable นะครับ ก็คือ A ชนิดของข้อมูลก็คือที่เราผมบอกไปแล้วคือ DINT ก็ input นะครับ เป็น use แล้วก็ B ใส่ B นะครับ ก็ชนิดของข้อมูลแล้วก็ตัวตำแหน่ง C นะครับ คราวนี้มากำหนดในส่วนของ output นะครับ ก็เป็น y นะครับ ข้อมูลก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ ตัวที่เป็น x นะครับ ก็คือ internal นะครับ เราก็จะมาเลือกที่ internal นะครับ คลิกที่ internal แล้วก็เป็นคลิกขวา insert เป็น x ก็จะเป็นข้อมูลตัวนี้ ข้อมูลก็เราก็จะได้ในส่วนของ input แล้ว input คือ a b c output คือ y internal ก็คือ x นะครับ คราวนี้เราก็จะมาเริ่มเขียนในส่วนของคำสั่งกัน ก็จะเป็นรูปแบบของคำสั่งก็คือ x เท่ากับ a บวก b y เท่ากับ x ลบ c นะครับ ฉะนั้นว่า y คือ output นะครับ เราก็มาเขียนตามสูตรนี้เลยนะครับ รูปแบบของการเขียนคำสั่ง structure text นะครับ หรือ S T program นะครับวิธีการเขียนนะครับ ก็คือ ตัวแรกก็คือตัวแปรนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย colon นะครับ แล้วก็เท่ากับ ตัวแปรนะครับ แล้วก็สูตรอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วย คอมมาครับ ก็คือรูปแบบประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาเริ่มเขียนนะครับ ในส่วนของตัวฟังคำสั่งกันนะครับ ตัวแรกก็คือนะครับ x นะครับ เท่ากับ คอมมาก่อนนะครับ แล้วก็เท่ากับ a บวก b นะครับ แล้วก็คอลัมน์ y คอมมาเท่ากับ x ลบ c ครับ ก็มันจะได้แค่ประมาณนี้ในส่วนของคำสั่งตัวนี้ ก็คือนี่คือโปรแกรมที่เราเขียนนะครับ ในส่วนของ Function Block Test หนึ่ง ซึ่งในสูตรของตัวนี้เราสามารถที่จะเขียนให้มันมีความซับซ้อนได้ค่อนข้างที่จะมากและก็เยอะนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะออกแบบนะครับ ในส่วนของตัวนี้ผมสาธิตให้ดูแค่เป็นคร่าวๆก่อนพอให้เข้าใจนะครับ ในรูปแบบของการเขียนนะครับ มาดูในส่วนของการเขียนกันนะครับ ก็ตัวแรกนะครับ x เท่ากับนะครับ a บวก b นะครับ แล้วก็บรรทัดที่สองก็ y เท่ากับ x ลบ c ครับรูปแบบก็ต้องเขียนประมาณนี้นะครับจะได้ว่าตัว x ก็คือตัว internal นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ส่วน a b c ก็คือ input ก็คือชุดนี้นะครับ a b c ส่วน y ก็คือ output นะครับ y ก็คือ output ตัวตัวนี้นะครับ y นี่คือรูปแบบของการเขียน คราวนี้พอเราได้โปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเซฟก็คือคลิกที่ Function Block นะครับ คลิกขวานะครับ คลิกที่ที่ชื่อของมันนะครับ ที่ test หนึ่งแล้วคลิกขวา save function block นะครับ ก็บันทึก เราจะบันทึกไว้ตรงไหนก็แล้วแต่กำหนดโฟลเดอร์ไว้นะครับ แล้วก็ save test หนึ่งนะครับ ในส่วนของตัว function block เราก็เขียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ คือตัวนี้ คราวนี้เราจะนำตัว function block test หนึ่งไปใช้งานก็มาครับ ก็คือใส่ตัวชุด control on ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการโหลด function block ที่เป็น structure text ตัวนี้เข้ามา ก็เลือก test Test หนึ่งนะครับ เลือกฟังก์ชันชื่อ function block นะครับ ก็คือ test หนึ่งเข้ามา มันก็จะได้เป็นของ function block เข้ามาเป็นรูปแบบนะครับ เราก็จะมากำหนดตำแหน่ง input ของมันก็คือ A B C เราจะกำหนดเป็นให้ดึงข้อมูลจาก Data Memory นะครับ แล้วก็มาใส่นะครับ ก็คือ insert function block parameter ผมให้ตัวแรกสมมติว่าเป็น ดี สิบ นะครับ ตัวแรก A นะครับ ตัวที่สองเป็น D insert parameter ดี สิบสอง นะครับ insert parameter ดี สิบสี่ ครับ ส่วน y นะครับก็ insert ดี ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เรากำหนดไปเองนะครับ ว่าเราจะเอาไปเก็บไว้ในส่วนของตัวไหนนะครับ ในส่วนของข้อมูล ในตัวชุด function block ที่เราเขียนขึ้นมานะครับ สังเกตว่าตัว function block ที่ผมกำหนดตำแหน่ง input นะครับ ตัวแรกให้โหลดข้อมูลจาก data memory หมายเลข สิบ นะครับ หรือ ดี เอ็ม สิบ นะครับ ตัวที่สอง ดี เอ็ม สิบสอง สังเกตว่าผมจะเว้นไว้ หนึ่ง ช่วงนะครับ เพราะว่าปกติในการเขียนคำสั่งหรือการดึงข้อมูลของตัว PLC ของ Omron เนี่ย เวลาเราใช้ตัวข้อมูลที่เป็นรูปแบบ สามสิบสอง บิตใช่ไหมครับ มันจะดึงข้อมูลจากตัวอย่างสมมติว่า ดี สิบ เนี่ยเขาก็จะดึง ดี สิบเอ็ด มาด้วยเพื่อให้เป็นสอง channel นะครับฉะนั้นว่าถ้าเกิดเราเอาข้อมูลจาก ดี สิบ ตัวนี้มาใช้อันแรก และอันถัดมาเป็น ดี สิบเอ็ด เนี่ย บางครั้งมันไปเอาดึงเอาเศษตัวเศษหรือตัวข้อมูลของ ดี สิบ ที่มันปัดมามามาใช้งาน มันจะทำให้การคำนวณของเราผิดพลาด ฉะนั้นว่าแนะนำว่าให้เว้นไว้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง channel ก็คืออย่าง ดี สิบ ต่อไปก็ต้องเป็น ดี สิบสอง ต่อไปก็ต้องเป็น ดี สิบสี่ ครับ พยายามเว้นไว้ เพราะว่าในส่วนของ Data Memory ของเรามีเยอะเยอะแยะนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาติดกันนะครับ ก็ให้เว้นไว้หนึ่ง channel นะครับ ก็คือ ดี สิบ มา ดี สิบสอง มา ดี สิบสี่ ประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้มันข้อมูลไม่ error บางทีเวลาเขาดึงข้อมูลมันจะปัดเศษมาที่ ดี สิบเอ็ด นะครับ ในของของเวลาเรียกใช้ข้อมูลอันนี้นะครับ คราวนี้เราก็มาลองส่งข้อมูล transfer ไปยังตัว PLC นะครับ เพื่อทดสอบการทำงาน <coughs> ข้อมูลตัวนี้ถ้าเกิดว่า function block เราเขียนไม่สมบูรณ์นะครับ มันจะขึ้น error นะครับ เดี๋ยวเราลอง transfer ข้อมูลเราก็ transfer ข้อมูลเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับข้อมูลที่มันดึงขึ้นมานี่ก็คือจะดึงข้อมูลจาก Data Memory หมายเลข สิบ นะครับ Data Memory หมายเลข สิบสอง Data Memory หมายเลข สิบสาม นะครับ เวลาเราใส่ข้อมูลนะครับ เราสามารถที่จะใส่ที่ตัวข้อมูลของ ดี สิบ ดี สิบ ดี สิบสอง ดี สิบสี่ เนี่ยได้ที่ตรงหน้า function block เลยได้ดับเบิลคลิกตรง ดี สิบ นะครับสมมติว่าเราใส่ข้อมูลเข้าไป สิบ นะครับ ตัวนี้สมมติว่าเราใส่ไป สิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็นใส่เข้าไป เจ็ด นะครับ ข้อมูลที่ได้ก็คือสูตรของเราก็คือฟังก์ชันตัวนี้เราจะเขียนไว้ว่า a บวก b นะครับ เท่ากับ x นะครับ x ลบ c เท่ากับ y ก็คือ output ออกมาจะได้ว่า a ลบ b แล้ว a บวก b แล้วก็มาลบด้วย c นะครับ ข้อมูลของเขา ก็แสดงว่า สิบ บวก สิบห้า เป็น ยี่สิบห้า ลบด้วย เจ็ด ก็เหลือ สิบแปด นะครับ ข้อมูลก็จะได้ประมาณนี้ นี่คือตัวอย่างในการเขียนคำสั่ง Function Block ในส่วนของ Structure Text หรือ ST Program นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราใช้เป็นข้อมูลประเภทจำนวนเต็มนะครับ ในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อมูลที่เป็นตัวจุดทศนิยมนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นข้อมูลอีกรูปแบบหนึ่งในส่วนของการเขียนคำสั่ง ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเอาข้อมูล สอง ตัวนี้มาแปลงเพื่อมาใช้ในการคำนวณได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวสมมติว่าเรารับข้อมูลเข้ามาเป็นจำนวนเต็มแล้วเราอยากจะเอาคำนวณหรือจะไปใช้ในสูตรของตัวชนิดข้อมูลที่เป็นจุดทศนิยมนะครับ มันต้องมีการแปลงข้อมูลก่อนนะครับ แต่ว่าสำหรับในคลิปนี้เราเอาพอเข้าใจก่อนในส่วนของการเขียนรูปแบบคำสั่งที่เป็นข้อมูลจำนวนเต็มนะครับ ฉะนั้นว่าเวลาเราได้ข้อมูลออกมา อย่างสมมติว่าข้อมูลตัวนี้เป็น สิบแปด เนี่ย ในส่วนของ ดี ยี่สิบ เราสามารถที่จะดึง ดี ยี่สิบ ไปไปใช้ในการควบคุมในจุดอื่นได้นะครับ อย่างเอาไปตั้งเวลาก็ได้ เอาไปคำนวณในส่วนของเป็นเคาน์เตอร์ก็ได้ หรือเป็นคำนวณต่ออีกก็ได้นะครับ ในส่วนของตัวเลขตัวนี้นะครับ เช่นว่าในส่วนของคำสั่ง Function Block เนี่ยมันเหมาะสำหรับที่จะใช้ในการเขียนเป็นสูตรภายใน แล้วก็เอาตัวเลขตัวนี้ออกมาเพื่อจะเอาไปใช้ในการคำนวณในโปรแกรมต่อไปก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะออกแบบเป็นแบบรูปแบบไหนนะครับ ขอให้เพียงเราเข้าใจในส่วนของการเขียนคำสั่ง แล้วก็รูปแบบของการเขียนคำสั่ง การนำไปใช้งานในส่วนของ Function Block นะครับ ก็นี่เป็นแค่การเขียนแบบง่ายๆ พอให้เข้าใจในรูปแบบของการเขียนคำสั่งก่อนนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราเขียนคำสั่ง หรือรูปแบบการเขียนไม่ถูกต้องนะครับ มันจะไม่สามารถที่จะอัปโหลดลงไปในตัว พี แอล ซี ได้นะครับ มันก็จะขึ้น Error นะครับ ก็เราต้องแก้ไขในรูปแบบของการเขียนการเขียนนะครับ ในตัวนี้ข้อมูลต้องเป็นชนิดเดียวกันนะครับ อย่าง x เท่ากับ a บวก b a กับ b เนี่ยมันต้องเป็นข้อมูลชนิดเดียวกันนะครับ ก็คือ DINT นะครับ y เท่ากับ x บวก c จากนั้นข้อมูล x ก็ต้องเป็นข้อมูลชนิดประเภทเดียวกันครับ data type เดียวกันนะครับ ถ้าเกิดคนละประเภทมันจะเอามาใช้ในการคำนวณไม่ได้ ก็จะเกิดการ error ขึ้นมา ฉันว่าในส่วนของโปรแกรมเขาก็จะมีการแปลงข้อมูลกันนะครับว่า Data ชนิดนี้จะแปลงเป็นแบบที่เป็นจุดทศนิยมที่เป็น อีกแบบหนึ่งก็ต้องมีการแปลงก่อนถึงจะมาใช้งานได้ ก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปผมจะมาสอนในส่วนของ ข้อมูลอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่เป็น คำนวณได้เป็นรูปแบบของจุดทศนิยมนะครับ ตัวนี้นะครับ real นะครับ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็การเอาข้อมูล DINT มาคำนวณร่วมกับ real ตัวนี้ ก็จะมีตัวแปลงก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงก็รอดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าคงจะพอเข้าใจในส่วนของการใช้คำสั่ง Function Block ในรูปแบบของ ST PROGRAM หรือ Structure Text นะครับ โดยเป็นข้อมูลประเภทจำนวนเต็มก่อนนะครับในคลิปนี้ ก็ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าสนใจในส่วนของตัวอื่นก็สามารถติดตามในคลิปต่อไปได้นะครับ